อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อ่าเป็นของแอฟริกาครับ
แอฟริกา
เขาเรียกอันซิมเน่แอฟริกา
ครับครับ แล้วที่ใบใหญ่กว่าหน่อยนี่
ตัวนี้ก็อ่าแอฟริกาเหมือนกันครับสเตมมาเรีย
แอฟริกาอ๋อ ในร้านนี่เป็นสายพันธุ์เดียวกันหมด
เอ่อเป็นตระกูลกระเช้าสีดาหมดเลยแต่ว่ามันจะแยกกลุ่มออกไปอย่างนี้ของมาดากัสการ์
ไหม เฟิร์น อ่าผมเคยเรียนชีวะตอนม หก พอเข้าใจ
อ๋อ ครับ
มันเป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าต่อแต่ผมลืมไปนานแล้วนะผมไปไปอีกทางหนึ่ง
อันนี้ทาสวิลมาจากเมืองทาสวิลของออสเตรเลีย
อ่าก็คือในต้นไม้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรสปีชีส์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เยอะมากแล้วก็มันจะแตกสายพันธุ์ต่อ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 
อันนี้ยังไกลอีกอันนี้เป็นลูกผสมคนคนไทยทำ
อ่า อ๋อมีเพาะในไทยด้วยนะครับ
ระหว่าง ใช่หูช้างแอฟริกาเข้ากับอ่า
โอ้ไม่ธรรมดา
หางปลามาดา
โอ้ เลยออกมาเป็นลักษณะนี้
ใช่ครับเขาเรียกเอลิโซติส
แล้วอย่างที่แขวนนี่ข้างในเขาใส่อะไรครับปกติ
มะพร้าวสับครับพวกนี้
มะพร้าวสับต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ใส่ครับใส่พวกปุ๋ยละลายช้าพวกออมโคสใส่ใส่แล้วใส่แล้วก็แล้วก็กบเป็นชั้นๆแล้วก็รัดด้วยเชือก
อ๋อ สามวันรดน้ำทีหนึ่ง
เอ่อประมาณนะฮะแต่ถ้าเราเพิ่งปลูกใหม่ๆรากยังไม่ค่อยมีก็รดบ่อยได้คือถ้ารากมันเยอะๆมันอาจจะอาจจะเน่าไงฮะ
ประมาณ อ๋อ แล้วถามแบบคนไม่เคยรู้จักเลยนะอย่างเนี้ยงอกออกมาหนึ่งหนึ่งหน่อใช่ไหมมันจะงอกตรงอื่นด้วยไหมครับ
ครับผม อ๋อครับตัวนี้มันจะออกตามรากครับพวกนี้ แต่ถ้าของบ้านเราของบ้านเรามันจะ
อ๋อ
ของบ้านเรามันจะไม่ไม่ไม่ออกหน่อ
ครับครับ
จะออกต้องเพาะสปอร์อย่างเดียว
อ๋ออ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อย แล้วแล้วสีนี้สีนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นพวกฟิโลครับฟิโลใบมะละกอแคะ
ฟิโล อ๋อครับครับ มีตรงไหนอีกที่แปลกแตกต่างออกไป
ก็จะมีเอ่อ
และไอ้ที่เป็นพุ่มๆนี่ห่อกับอะไร
อ่าอันนี้เป็นแบบมันจะมีพวกรากชายผ้าบ้างหรือว่าบางทีใส่พวกกระถางอะไรเงี้ยฮะ
จับอะไรอยู่ รากผ้า
รากชายผ้าสีดาอย่างเงี้ยแหละฮะแล้วก็กระถางก็มีตะแกรงก็มี
หมายถึงอะไรผ้าสีดานี่หมายถึงชื่อต้นไม้หรือว่า
ใช่ครับรากพวกนี้ที่ตายแล้วอะฮะเอามาเกาะอีกที
อ๋อเป็นรากของต้นไม้ที่ตายไปแล้วอีกทีหนึ่งแล้วเอาพวกนี้มาเกาะอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ติดติดใส่ตะ
อ๋อไม่ใช่ผ้าแท้ๆที่เราใส่กันนะครับ
ใช่ครับนี่ก็ติดตะแกรง
อ๋อ
ปลูกติดตะแกรง
เป็นตะแกรงเหมือนตะแกรงรั้วบ้านนะนะ
อันนี้ปลูกใส่กระถาง
อันนี้นะครับเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นเหล็กได้ไหม
ใช่ครับ เหล็กไม่ดีครับมันร้อน
อ๋อเหล็กไม่ดีเป็นเป็นตะแกรงพลาสติก
ใช่ครับ
ส่วนอันนั้นก็เห็นปลายกระถางใช่ไหมครับเนี่ยนะครับโอเคอ่ะเข้าไปดูข้างในหน่อยครับ
ใช่ครับผม นี่พวกเขากวางตั้งของบ้านเราแต่ว่านี่พอสปอร์
มันคล้ายๆหูกวางนะ
เหมือนเขากวางอะครับ
อ่าใช่เขากวาง
ของบ้านเราจะเหมือนเขากวางที่สุดละ
เขาก็เรียกว่าเขากวางไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ชื่อภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เขากวางตั้ง เอ่อลิลิเลียไอครับ
โอ้เรียกยากหน่อยเนาะ
นี่เพกษัตริย์ลูกผสมคนไทยทำ
อืม ครับครับสรุปว่าคนชอบลักษณะพันไม้อะต้องชอบเขากวางเขาอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ผมยังชอบเลยเพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบเกาะ
อ่า ครับครับ
มันไม่ต้องใช้อะไรครับมันไม้อิงอาศัย
อืม เหมือนเหมือนคำว่ากาฝากเนี่ยใช่ไหม
มันก็คล้ายๆแต่ว่าเป็นไม้อิง
คล้ายๆแต่ไม่ใช่ทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วละอันนี้ครับอันเล็กนี่อะไรครับ
อันนี้พวกเขาเรียกตาลมังกรนะครับ
ตาลมังกร อืม
นี่ของฟิลิปปินส์
ครับสนนราคาในร้านนี้ตั้งแต่ราคาถูกสุดไปจนถึงแพงสุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ที่จำหน่ายอยู่
โอเคครับเอ่อก็มีตั้งแต่ห้าสิบบาทนะครับพี่
ห้าสิบบาทไปจนถึง
จนถึง เจ็ดพัน
อ๋อไปจนถึงเจ็ดพัน ยังอยู่ไหมต้นเจ็ดพัน ไปหรือยังชี้ให้ดูหน่อยครับ
<laughs> อยู่ครับอยู่ เอ่อ
อยากจะชื่นชมนิดนึงว่า
นี่ครับ
ต้นนี้
ใช่ครับ
เหตุใดจึงแพงกว่าต้นอื่นๆเพราะว่า
คือต้นนี้มันเป็นไม้กลายอะพี่เป็นฮีอาแต่มันกลายออกไปดากอนตอนนี้จะไปดังที่ญี่ปุ่นฮาวายอะไรประมาณนี้ แล้วพวกนั้นก็ดังที่พวกญี่ปุ่นฮาวายก็คือเพกาซัสที่กี้ให้ดู
นี่คงคงไม่ต้องบอกเลยว่านักเลี้ยงสายพันธุ์พวกนี้นี่ต้องเป็นคนหนึ่งชอบของแปลก
ใช่ครับใช่
สอง อ่าใจรักต้นไม้
ใช่ครับ
ประเภทแบบมืออาชีพอะใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้กระถางนี่ก็ตกห้าพัน
อ๋อต้นนี้ห้าพันบาทครับไอ้ประเภทมือสมัครเล่นนี่ยังไม่กล้าซื้อไปปลูกหรอกใช่ไหมครับ
ประมาณ ก็มีเล็กๆครับ
อ๋อต้นเล็กๆประมาณเท่าไหร่ครับ
เล็กๆก็ ต้นแปดร้อยอะไรเงี้ย
อ๋อเล็กๆนี่ก็แปดร้อย
เนี่ยเมื่อกี้ตัวรุ่นนี้คือลูกตัวเมื่อกี้ดากอน
ครับครับ อืม
ก็ขายอยู่พันหนึ่งลูกเล็ก
แต่เวลาขายก็ยืนยันกับผู้ซื้อว่ามันอึด
ๆใช่ครับแยก
อย่าลืมรดน้ำต้นไม้แค่นั้น
อ๋ออ๋อใช่ใช่
และการใส่ปุ๋ยเป็นไงครับกี่วันใส่ทียังไง
ก็สามเดือนครั้งอะครับใช้ออสโมโคสละลายช้า
สามเดือนครั้งหนึ่ง ใช้อะไรนะ
ปุ๋ยออสโมโคสละลายช้า
ออสโมโคสละลายช้า
และสีเหลือง
แล้วใส่เยอะไหมครับอย่างต้นเล็กๆขนาดนี้
เออใส่ไม่ค่อยเยอะครับใส่ประมาณ มันเอ่อครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชาอยู่ได้เลยสามเดือนพอใส่ปุ๊บสามเดือนครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่ง
แล้วก็โรยโรยใช่ครับโรยรอบๆใช่ครับผมใช่
อ๋อแล้วพอโตใหญ่แล้วกี่กี่กี่เดือนต่อครั้ง
คนที่มันต้องอยู่ที่ขนาดอยู่ที่เราเครื่องปลูกกับอะไรหลายอย่างอะแสงแล้วก็
อ๋อ เนี่ย
วิสเตมาเรีย
เท่ดีนะ
ใช่ครับ
ถ้าแขวนตามบ้านเขาเรียกว่าก็แปลกตาแล้วก็ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
ก็ออกมีออกงอออกลูกเนี่ยมันจะแยกตามราก
อืมและและความตื่นเต้นคือไงก่อนที่มันจะงอกมาใช่ไหม
ใช่ครับคือเราดูแล้ว
มันจะเล็กๆอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับมันจะมีมันจะมีเล็กๆพอเราเห็นเสร็จแล้วก็พอพอเราแยกแยกแยกเสร็จมันก็มันก็เริ่มมีความแบบ
ครับ อ่า
สนุก
ถ้าผมดูเนี่ยนะมันมันถ้าพูดนะถ้าเกิดมามันไม่ไม่งอเนี่ยมันบานๆเนี่ยมันก็คล้ายใบบัวเหมือนกันนะ
อ๋อมันก็
แต่นี่คือมันจะงอมันเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่มันจะรัดเข้าไปตามรูปรูปแบบที่เราที่มันเกาะ
อ๋อมันจะงอรัดเข้าไปเลยเออเป็นไม้ที่แปลกดี
อย่างพวกนี้ในแนวนี้ก็คือจะจะบานออกเพื่อรับน้ำ
ถ้าเราเคยดูหนังต่างประเทศพวกผจญภัยอยู่ในป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ป่าแบบป่าดงดิบอะไรพวกนี้
เพราะถ้าดิบชื้นก็จะเป็นพวกพวกนี้ได้แต่ว่าอยู่บนสูงมากอยู่บนยอดไม้แต่พวกนี้มันไม่ชอบน้ำมันจะหุ้มมันจะไม่บานออกนะฮะ
อ๋อ ครับครับ ครับ
ใบกาบมันจะหุ้มปิด เพื่อเก็บเก็บน้ำไว้เก็บความชื้น
อืม ออกไปหน้าร้านเดี๋ยวซูมเข้ามานิดนึง ก็ได้ความรู้ได้มาเที่ยว ขอบคุณมากครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับผม อ่า
อ่ะหันหน้าเข้าร้านเลย
เอาไปชื่อเล่นแล้วกันเนาะ
อ่าแล้วแต่ครับอยากเปิดเผยตัวยังไงเชิญเลยครับ
<laughs> ผมชื่อช้างครับช้าง
ชื่อช้างนะครับเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
อ่าศูนย์แปดสี่แปดอ่าศูนย์แปดสี่แปดครับเก้าเก้าเก้าหกสี่หก
ครับ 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 แล้วจะยึดเป็นอาชีพไปตลอดไหม
เออเรื่อยๆครับวันนี้มันไม่ได้กะว่าเป็นอาชีพอะไรแต่ว่ามันก็คือตอนแรกเลี้ยงเล่นๆแล้วมันเยอะ
อ๋อ
แล้วก็แยกได้มันมันก็เป็นรายได้
ครับ ผมช่อง Sithichok นายหรือ Sithichok เก้า S I T H I C H O K แล้วก็ตามด้วยเลขเก้าแอโรบิกก็มาสัมภาษณ์คุณช้างนะครับถ้าผมผมลงตลอดนะใน YouTube แต่ถ้าเกิดวันไหนโทรไปแล้วเขาเปลี่ยนอาชีพก็เดี๋ยวเขาก็จะแย่งให้เองนะครับก็ลองโทรไปคุยก่อนนะครับแต่แน่ๆก็คือไป
<laughs> ครับผม
ถ้าไปชมที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ติดต่อมาได้ ไปเจอหมาอีกบางครั้งใช่ไหมซื้อได้อีก
ใช่ครับเพราะผมเพาะหมาเนี่ยใช่ครับ
พันอะไรนะไอตัวเมื่อกี้เนี่ย
อ่าอเมริกันบูลลี่ครับ
แล้วมีพันธุ์อื่นได้ไหม
ไม่มีครับเพาะอยู่พันเดียว
อ๋อเฉพาะพันธุ์เดียวเลย
ใช่ครับ
อ๋อนะครับถ้าชอบหมาและต้นอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหชื่อจำยากผมยังไม่ได้จำ
อ่ากระเช้าสีดาครับเอาง่ายๆ
อะไรนะเท่า
กระเช้าสีดากระเช้าสีดาครับ
กระเช้าสีดาที่คนไทยเขาเรียกกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
รู้จักในวงการเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็มาอุดหนุนคุณช้างได้เลยนะครับโทรมานะครับถ้าในงานประจำปีเลยอะไรก็ลองแวะเวียนมานะครับ ไม่ไม่ต้องบอกว่าผมก็เป็นคนที่นี่แหละเกิดที่นี่ไม่ค่อยได้เห็นนะพันไม้แปลกๆเนี่ยนานๆจะโผล่มาสักร้านสองร้าน
พวกนี้ก็จะเป็นไม้ราคาสูง
แต่ถ้าบอนไซนี่จะเจอเยอะอ๋อครับครับ
ใช่ครับ คนเอ่อก็เฉพาะกลุ่มอะครับ
ครับครับ
ส่วนใหญ่
แล้ววัยรุ่นให้ความสนใจเยอะไหม
ก็เยอะนะฮะพวกนักศึกษาพวกอะไรก็มีแล้วผมก็ค่อยๆเล่น
อ๋อ
ค่อยๆเล่นพวกที่มันเลี้ยงง่ายๆไปก่อน
เพราะว่าโดยอุปนิสัยของวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบของแปลกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าพอเห็นเอ้ยมันอะไรอะมาดูหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สะดุดตานี่คือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ครับขอบคุณมากครับคุณช้าง
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม